สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะลือลั่นสนั่นเมือง สิบหก ชุดกำลังดีเน้นล่าง สายฟ้าผ่าอาจารย์วอนจานบิน ข้อมูลแรกนะคะ อาจารย์วอนจานบินนะคะ ฟันธงสองหางมาดี เก้าแปดหนึ่ง เก้าหกห้า หกห้า แปดหก ลือลั่นสนั่นเมือง สิบหก ชุดกำลังดี ล่างเน้นๆ สองสอง สองสาม สองสี่ สองเจ็ด เน้น สองสาม สองสี่ สองเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด สายฟ้าผ่านะคะ บนให้หลักห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกห้าแปด ศูนย์ห้าหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด ล่างให้หลักแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด มหาโชคล่าฝันนะคะ แอดโชค ชุดล่างเงินล้าน หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สาม หกห้าหก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ห้าหก สุดแท้แต่วาสนา สองศูนย์ สองสอง สองเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดสองศูนย์ ศูนย์สองสอง ศูนย์สองเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสองสอง หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์สองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ด เลขดังนะคะ เลขดัง สลากห้าผ้า สองแปด สองเจ็ด เจ็ดแปด เก้าห้า หนึ่งห้า หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าแปด เก้าเจ็ด แปดเก้า สองตัวล่างนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก หกสี่ หกห้า หกหก หมูเซียนนะคะ ให้หลักเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด บนล่าง เวฟคนรักงูนะคะ เจ็ดศูนย์สอง แปดสองศูนย์ เก้าศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์